Hello my friends, welcome to MadamLinlifestyle มาดามหลินนะคะ วันนี้มีพัสดุนะคะจากบ้านกรุ๊ปโอนะคะ น้องขวัญส่งมาให้จากนครปฐมนะคะ ก็ไล่ตามพัสดุนะคะ track record ไปนะคะว่าทำไมส่งช้านะคะ ปกติต้องส่งตั้งแต่เมื่อวาน ห้า พฤษภานะคะ เขาส่งมาตั้งแต่วันที่สองจากนครปฐมนะคะ วันนี้ก็ไล่ตามไทม์ไลน์เนาะว่าทำไมเขาถึงยังไม่มาส่งนะคะ ก็พอดีไปเช็คอยู่ใน Google เนาะเคอรี่สาขาอุทุมพรพิสัยนะคะอำเภอที่บ้านเลขที่ที่มาดามหลินอยู่เนี่ยเอ่อก็เขาบอกว่าวันนี้จะออกมาส่งเนาะแต่ว่าหกโมงนะคะหกโมงก็แล้วยังไม่มาก็เลยรีบนะคะ รีบแจ้งไปทางต้นทางเนาะว่ายังไม่ได้รับนะคะ ตอนนี้พนักงานเขาก็โทรเข้ามาเมื่อตอนห้าโมงกว่านะคะ ว่าให้รอเนาะเขาส่งของที่อื่นน่ะ มันค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้ล่าช้า ทีนี้มาแล้วเนี่ยมาดามหลินก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาไปส่งมาหลายที่นะคะ ช่วงนี้โควิดระบาด มายังตำบลโคกจานซึ่งอยู่ถัดจากตำบลทุ่งไชยที่มาดามหลินอยู่ไปแล้วนะคะ ความอันตรายความเสี่ยงเนี่ย เราไม่รู้ว่าพนักงานที่ทำหน้าที่ Delivery ส่งสินค้าต่างๆ เนี่ยเขาก็ไปหลายที่นะคะ เราเป็นผู้รับเราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะก็เลยเนี่ยค่ะ ใส่แมสใส่เสื้อแขนยาวถุงมือนะคะ ในการที่ไปรับพัสดุมาเมื่อตะกี้นะคะ ก็เลย มาบอกเพื่อนๆนะคะว่าตอนนี้ถึงเราจะอยู่ที่บ้านนะคะ คนภายนอกที่เขามาหาเราเราก็ต้องป้องกันตัวเราเองด้วยนะคะ เวลาออกไปติดต่อกับเขานะคะ ก็เป็นห่วงทุกท่านนะคะ ขอให้พี่น้องนะคะ ระวังตัวเองด้วยนะ ในการที่จะทำกิจกรรมใด ๆนะคะ ไม่ว่าจะในบ้านตัวเองหรือว่าออกไปข้างนอกนะคะ ก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้ามีนี่นะคะ เจลแอลกอฮอล์นะคะฆ่าเชื้อเนาะสัมผัสเงินธนบัตรเหรียญอะไรก็แล้วแต่เงินทอนจากพ่อค้าแม่ค้าที่เราไปซื้อของ กลับมาต้องล้างมือนะคะ แล้วเงินก็ระวังด้วยนะ เพราะว่าเงินทอนไม่รู้มาจากใครต่อใครนะคะ คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ บ๊ายบาย